ห้องน้ำที่นี่สะอาดจังเลย อ่างล้างมือก็ กระจกใสมาก ใสกริ้งกริ้ง พอดีมื้อนี้นี่น้องออกมาข้างนอก ก็เลย มาแวะปั๊มเข้าห้องน้ำซะหน่อย อันนี้ ห้องน้ำนี้อยู่ที่ปั๊มน้ำมันสีเหลืองนะคะ ลืมเอาไมค์ออกมา เราต้องเอาไมค์มาติดซะแล้ว ตอนนี้นี่น้องมานั่งพักแวะที่ปั๊มน้ำมัน ก็ กำลังจะเดินทางกลับบ้าน แล้วก็เลยมาแวะปั๊มน้ำมันหน่อยนึง พอมาแวะปั๊มน้ำมันแล้ว น้องกลับไปคิดเห็น กระทู้กระทู้หนึ่งเนาะกระทู้พันทิป มีคน มา เว้าเกี่ยวกับเรื่องของปั๊มน้ำมันนี่แหละ ซึ่งเรื่องมันก็มีอยู่ว่า มีฝรั่ง เข้าห้องน้ำในปั๊มเมืองไทย แต่ว่าฝรั่งนี่ก็เกิดตกใจว่าปั๊มน้ำมันที่ประเทศไทยมันบ่แม่นเพียงแต่ว่า ฝรั่งก็เกิดตกใจว่า ห้องน้ำในปั๊มมันบ่แม่นแต่เป็นเพียงห้องน้ำแต่ มันบ่ได้เป็นเพียงแต่สถานที่ปลดทุกข์ที่เราแบบเข้าห้องน้ำหั้นนะแต่มันมีอิหยังที่หลายกว่านั้นเดี๋ยวน้องจะมา เว้าให้พี่ๆฟัง ซึ่งคนที่มาเว้าเรื่องนี้ก็เว้าว่าฝรั่งคนนี้ได้มาอยู่ที่ประเทศไทยนี่3 ปีแล้ว แล้ว ก็ได้สัมผัสกับหลายสิ่งหลายอย่างที่แตกต่างจากบ้านเกิดของเขาเจ้า หรือบ่ว่าจะเป็นอาหารผู้คนหรือว่าแม้กระทั่งวัฒนธรรมต่างๆ แต่ครั้งนี้ก็คือความแปลกใหม่ที่เฮ็ดให้ฝรั่งคนนั้นแบบทึ่งสุดๆ เพราะว่าฝรั่งคนนั้นนี่ตั้งใจที่ว่าเอี้ยวรถเข้าปั๊มน้ำมันเพื่อสิมาเข้าห้องน้ำ แต่ว่าพอลงจากรถเพื่อมาเข้าห้องน้ำก็ ต้องตกใจเนาะ เพราะว่าสิ่งแรกที่เขาเห็นก็คือการตกแต่งของปั๊ม ทั้งสวนทั้งต้นไม้แล้วก็บริเวณห้องน้ำเฮ็ดให้ฝรั่งคนนั้นนี่หยิบ โทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปณตอนนั้นเลย ว่าอย่างนั้น น้องก็ว่าห้องน้ำที่ประเทศไทยนี่ สะอาดหลายใดสำหรับน้องที่เป็นคนลาวแล้วก็ได้มาใช้บริการ <laughs> โดยเฉพาะปั๊มน้ำมันปตท.เนาะ แล้วก็เติมน้ำมันพร้อม <laughs> ก็ถือว่าสะอาดและก็สะดวกสบายหลาย เพราะว่าห้องน้ำนี่ก็สะอาดสะอ้าน สะอาดเอี่ยมอ่อง เป็นตาเข้าเลยแหละ อันนี้ก็สิเป็นความประทับใจหนึ่งของคนต่างประเทศที่ว่าได้มาเที่ยวไทย มาเห็นปั๊มน้ำมันแล้วก็ตกใจ น้องเองเป็นคนลาว น้องมาเห็นปั๊มน้ำมันที่ไทยนี่น้องก็ครั้งแรกก็หวาดๆหวั่นๆ <laughs> ย้านว่าตัวเองสิบ่รู้ใช้งานแนวนี้นะ อยู่ที่ลาวก็มีปั๊มน้ำมันหลายคือกัน ส่วนหลายปั๊มน้ำมันอยู่ที่ลาวนี่ก็บ่คือไทยเนาะ ส่วนหลายปั๊มน้ำมันที่ลาวนี่สิออกแบบแนวแบบเรียบง่าย พอดีตอนนี้หัวหน้ามานั่งนำ หัวหน้าแวะซื้อขนมที่ร้านนี้ ร้านนี้มี น้องก็บ่รู้เนาะว่าข้างในร้านเพิ่นมีหยัง เพราะว่าบ่ได้ย่างเข้าไปเลาะเบิ่ง <laughs> มาแล้วน้องก็มานั่งบ่อนนี้เลย เป็นที่นั่งข้างร้านสะดวกซื้อ ที่นั่งเพิ่นนี่จัดได้งามงามก็เด้พี่ๆ เดี๋ยวน้องสิเอากล้องไกลๆให้เบิ่ง ด้านหลังก็เป็นที่นั่งคือกัน เป็นโต๊ะนั่ง คือเพิ่นออกแบบได้งามหลายเนาะ อันนี้เป็นที่นั่งข้างร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันซื่อๆ ก็เป็นตานั่ง นั่งเล่นนั่งพักผ่อน ส่วนน้องนี่ก็มานั่งอัดคลิป ก็ได้เบิ่งนี่เบิ่งนั่น เบิ่งรถกายไปกายมา แล้วก็รถที่เข้ามาเติมน้ำมันในปั๊มพร้อม เพราะว่าด้านหน้าน้องนี่เป็นปั๊มน้ำมัน เดี๋ยวน้องสิถ่ายให้พี่ๆเบิ่ง อันนี้เป็นรถ น่าจะเป็นรถเชื้อไฟหรือรถอิหยัง เว้าแล้วก็สงสัยเนาะว่า เอ๊ะ ปั๊มน้ำมันที่ไทยนี่ เขาก็เฮ็ดห้องน้ำดีขนาดนี้ แล้วก็สะอาดพร้อม คือน้องเข้าห้องน้ำเมื่อกี้นี่นะ น้องก็เห็นแบบ เห็นแม่บ้านเพิ่นทำความสะอาด แบบเพิ่นอยู่ประจำห้องน้ำทำความสะอาดเลยได๋ แบบคือแบบอยู่ประจำทำความสะอาดแบบตลอดหั้นนะ แบบเต็มเวลาที่เพิ่นเฮ็ดเวียกก็ได้ แบบแนวนี้ที่เห็น เพิ่นคือสิต้องมีค่าใช้จ่ายหลาย เจ้าของปั๊มที่ต้องจ้างคนมาทำความสะอาด แล้วก็ออกแบบห้องน้ำได้งามขนาดเลย พร้อมกับค่าน้ำอิหยังต่างๆ แต่ว่าเราเข้านี่เราก็เข้าฟรีเนาะ บ่ได้เสียเงินเลยหั้นนะ เอ๊ะ แบบนี้แล้วเจ้าของเพิ่นสิบ่ลุบทุนบ่เนาะ ห้องน้ำก็บักสะอาด บ่แม่นแบบห้องน้ำแบบเปื้อนๆหั้นนะ อันนี้เป็นห้องน้ำแบบสะอาด สะอาดเลย สะอาดแท้สะอาดว่า กระจกนี่แบบแว่นนี่เงาวับเลย ส่องไปเห็นฮอดเทวดา <laughs> นอกเรื่องไปเรื่อยๆ <laughs> เดี๋ยวคำถามนี้น้องสิถามหัวหน้าดีกว่า หัวหน้าคือสิอธิบายได้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนไทย เรามาเบิ่งกันว่าหัวหน้าสิว่าจั่งใด หัวหน้า นั่งฝั่งนี้ สบายเนาะ นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่
มืด
แม่น ฝั่งนี้มันค่อนข้างมืดจักหน่อยหนึ่ง หัวหน้านี่คิดว่าแนวใดเกี่ยวกับ อั่น ห้องน้ำอยู่ปั๊มน้ำมันนี่ และอีกอย่างหนึ่งเข้าห้องน้ำอยู่ไสก็บ่ได้เสียเงินเดะเนาะ แถมห้องน้ำยังสะอาดอีก
อืม
อนาคตเพิ่นสิเก็บเงินเพิ่มบ่เจ้าว่า
ไม่หรอกมั้ง ไม่ไม่ ไม่ต้องจ่อไม่ต้องจ่อมากนะเดี๋ยวกินน้ำก่อนไม่ว่าจะถามว่าอะไรนะ
ก็บ่จ่อ ถามว่าปั๊มน้ำมัน ห้องน้ำที่อยู่ในปั๊มน้ำมันนี่นะ มันคือสะอาดแท้ ห้องน้ำนี่เจ้าของปั๊มอะเป็นคนสร้าง
ใช่ใช่
แม่นบ่
ถ้าที่เห็นห้องน้ำไทยมันสะอาดใช่ไหมล่ะ ก็มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับการตลาดนั่นแหละ ถ้าห้องน้ำไม่สะดวกไม่สะอาดเนี่ยลูกค้าก็คงไม่อยากเข้า ไอ้ตัวนี้แหละเป็นตัวดึงลูกค้า
อ้าว แต่ว่า อั่น ปั๊มน้ำมันก็บ่แม่นว่าสิสร้างใกล้ๆกัน ปั๊มน้ำมันมันก็ห่างห่างกัน คือถ้าว่าบ่เฮ็ดห้องน้ำดี ปั๊มมันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าปั๊มก็คือเติมน้ำมันหั้นนะ มันก็บ่ได้เกี่ยวกับห้องน้ำเนาะ ถ้าเราบ่เฮ็ดห้องน้ำดี เขาก็ต้องเข้ามาเติมน้ำมันอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเข้ามาเติมน้ำมันบ่แม่นเข้ามาเข้าห้องน้ำแนวนี้หั้นนะ
ไม่จุด เป้าหมายของเขาตรงนี้แหละเพราะว่าเป็นการดึงลูกค้า
อืม
ก็
อืม
มีส่วนน้อยแหละ ที่เข้ามาแล้วก็ออกไปเฉยๆ เขาไม่เจ๊งหรอกเราไม่ต้องไปห่วงไม่มีเจ๊ง <laughs> มีแต่มีกำไร แล้ว
อืม
ปั๊มที่ไทยเนี่ยแต่ละปั๊มเนี่ย ก็น่าจะ การบริการลูกค้าก็จะต่างกันอย่างปตทเนี่ย ก็จะเป็นพวกรถเล็กนะ บุคคลทั่วไป อย่างเงี้ย รถเล็กพวกรถเก๋งรถกระบะ
อันนี้น่าจะรถใหญ่นะปั๊มนี้นี่ เพราะว่าเห็นรถใหญ่เข้าเป็นรถแบบเก็บวัตถุไวไฟ
ใช่ใช่
รถแบบ
รถ
<chuckles>
รถไอ
12 ล้อบ่
ไม่พวกรถบรรทุกเนี่ยเขาก็จะนิยมเข้าปั๊มบางจากปั๊มบางจากปั๊มเชลปั๊มคลาเทค
อืม
ที่ไทยมีหลายปั๊มนะ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยมาปุ๊บเนี่ยก็อาจจะ คือถ้าเราไม่เห็นใช่ไหมล่ะเราก็จะไม่เกิดไม่อยาก
อืม
แต่พอขับรถเข้ามาปุ๊บเนี่ยเห็นบางปั๊มเนี่ยจะมีความอยากก็คือ อยากโชคดี
อืม
รู้จักไหมอยากโชคดีอยากรวย มีอะไรอ่ะ
อ๋อ ลอตเตอรี่
งานแหละ <laughs> แผงลอตเตอรี่ก็ยังมี
<laughs> บ่ สำหรับน้องที่เป็นคนลาวนะน้องกะเข้าปั๊มน้ำมันนี่หนึ่งกินกาแฟสองกินก๋วยเตี๋ยวสามเข้าเซเว่นสี่ก็เข้าห้องน้ำ เออ
แล้วบางปั๊มเนี่ย
แรกๆนี่ก็เข้ามาตามเออแรกๆนี่ก็เข้ามาเติมน้ำมันเฉยๆนั่นแหละ
บางปั๊มเนี่ยใครอยากจักกะจี้ ก็ใช้ใช่
นวดเหรอ มีบ่ปั๊มที่มีร้านนวด
มีบางละบางปั๊มก็มีอย่างทางไปขอนแก่นอะไรมันมีมันจะเป็นห้องแล้วก็ นี่แหละยิ่งแบบ ช่วงปีใหม่เนี่ยการเดินทางของคนมันจะเดินทางกันเยอะ นั่นแหละมันจะมีการให้บริการตรงนี้
หัวหน้านี่ฮู้ดีเนาะสงสัยเคยเข้าร้านนวดอยู่ในปั๊ม
ก็ใช่
<laughs>
ไม่เคยแต่มันจะมีช่วงเดินทางปีใหม่สงกรานต์เขาจะมีบริการผ่อนคลาย
อืม อ๋อ
อืมนี่แหละ มันก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสังคม สังคมแบบไทยๆนะ ขนาดฝรั่งมายังติดใจ เฮ้ย
แม่นช่วงหลังๆนี่เห็นคนต่างประเทศเข้ามาเที่ยวไทยเนาะยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวแล้วก็เป็นช่วงแบบฤดูการท่องเที่ยวของต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาไทย เห็นแต่คนต่างประเทศนี่เขามาแล้วเขาก็มักมาเว้าเกี่ยวกับแบบไทย ไปคนนี่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมีน้ำใจ เข้าสถานที่แบบเข้าปั๊มเข้าห้องน้ำมาแวะปตทอย่างนี้เข้าห้องน้ำนี่ก็ตื่นเต้นตกใจแล้วก็แบบ มันก็รู้สึกแบบ รู้สึกดีนะเราได้เข้าบ่อนสะอาดปลอดภัยแนวนี้นะแล้วก็ อยู่ปั๊มนี่ก็เซเว่นนี่เซเว่นนี่ก็เคยมีคนต่างชาติเขาว่านะว่า มานี่แบบมาเข้าเซเว่นที่ไทยนี่รู้สึกแบบดีใจอุ่นใจอยากให้มีเซเว่นไปตั้งที่ประเทศเขาอย่างนี้ เออ <chuckles>
เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาพูดจากใจหรือเปล่า
อ้าว
<laughs> ก็ฟังไปแต่ก็ดีใจที่เขาชอบเมืองไทย
อืม
อืม
พร้อม
บางทีพี่ยังคิดอยู่เลยนะเอ๊ะเราถ้าเราเข้ามาปุ๊บเรามาเข้าห้องน้ำเขาฟรีเราไม่อุดหนุนอะไรมั่งเนี่ยมันรู้สึก เราติดค้างบุญคุณเขาหรือเปล่าคิดเหมือนกันนะ
นี่พี่หนูจะบอก เพราะว่า พี่เอกเพิ่นเป็นคนคิดอย่างนี้คือเมื่อกี้นี้มาแวะเข้าห้องน้ำปุ๊บแล้วก็เห็นว่าที่นี่มันงามเนาะแล้วก็คิดว่าเออเดี๋ยวเรา คิดออกคอนเทนต์หนึ่งเดี๋ยวเราลองมานั่งถ่ายอยู่บ่อนนี้ดีกว่าแล้ว พี่เอกเพิ่นก็ว่าโอ้ยนั่งสถานที่เพิ่นเปล่าๆนี่ก็รู้สึกเกรงใจเนาะเราเดี๋ยวเขาก็ไปซื้ออีหยังสักหน่อยดีกว่าก็เลยได้อันนี้ออกมา หัวหน้าก็เลยนี่เออ
เพราะ
นี่ได้ขนมออกมาซื้อจากที่นี่แหละเออ
เพราะว่า ก็
สำหรับคลิปนี้ก็แรงพอสมควรแล้ว
ค่ำละ
<laughs> เดี๋ยวปั๊มเพิ่นจะปิดแล้วนะเนี่ย <laughs> พูดเล่นพูดเล่นบ่ฮู้ว่าปั๊มนี้เปิดหมดคืนบ่หรือว่าเปิดอัน ฮอดแบบนี้
ปั๊มน่าจะทั้งคืนแต่ ตัวนี้น่าจะปิด
อืม
ตรง
ก็
นะ
สำหรับคลิปนี้น้องก็ขอลาพี่ๆ FC ไปกับภาพบรรยากาศที่ สถานที่ตรงนี้ก็คือปั๊มน้ำมัน <laughs> ปั๊มเติมน้ำมัน ก็ขอปิดคลิปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีค่ะ รถมันก็จะเยอะ เสียงรถก็จะเข้าหน่อยๆ เพราะว่าคนกำลังกลับบ้านกันเนาะ แล้วมื้อนี้แฮ่งเป็นมื้อวันศุกร์ คนก็เทื่อแบบเดินทางกลับบ้านมาแต่ไกลอย่างนี้ หรือว่าฉลองปีใหม่คริสต์มาส